สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัมพุทเทอัตถวีสัญจพุทโธเมอมหากังปากรังนานามานิสิรสาหังเต สัพเพพุทธาชนะจิตตังเตสังธัมมันจะสัพเพธัมมาชนะจิตตังจะอาทะเร สัพเพสังฆาชนะจิตตังนมการานุภาเวระมะอาอุหันตวาอันตรายาปิวินา สันตุอเสสโตพุทโธจะมัชฌิโมเสโทสาริพุตโตทักขิเนปัจฉิโมปิจะอนันโท อุตเรโมคลานโกโกนทัญโยจะบูรพาเคจะพยัพเพคลัมปติ อุบาลีหรติธาเนอัคเนเยกัสสโปราหุโลเจวะ